สวัสดีค่ะคุณแม่ เอ่อครัวเรือนต้นแบบเฮานี่นะคะเอ่อเน้นในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเฮามีหยังแน่เนาะอยู่นี่ค่ะ
อ่ามีมีทุกอย่างนะคะพืชกินได้ค่ะพืชสวยงามก็มีเพิ่มเติมค่ะ อ่าก็มีเลี้ยงสัตว์ค่ะเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จังซี่ค่ะ
ค่ะ
อ่าเลี้ยงปลา
เป็นนั้นว่าครบวงจรเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
นะคะมีทั้งสัตว์
ค่ะ
มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อ่าตรงนี้นะคะเฮามีตอนนี้สมมุติว่านำไปขายตลาดนั่นนะพูดมันสิขายเบิดบ่ถ้าขายบ่เบิดเฮ็ดจังไดค่ะบัดนี้
ก็แบ่งปันหมู่พวกกินหมู่มายามกับต้อนนะคะ
โอ้อันคือป้ายนี่บ่
มายาม ค่ะคือไปเนี่ยค่ะใครมาหาก็หยิบกินได้เลย เออเอาไปกินได้เลย
ต่อไปก็ขอเชิญให้คุณแม่พาไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยค่ะ
จ้า
ไปกันเลยค่ะ ป๊าดหน่วยบักฮุงต้นน้อยๆคือมันดกแท้
ค่ะเชิญเก็บกินได้เด้อค่ะเด้อจะไปเอาไปกินเที่ยงก็ได้เด้อค่ะเด้อ
โอ้สิเอาไปตำ
คนมาเบิ่งปลานะคะปลากินพืชค่ะบ่อนี่ ปลานิ่นปลาตะเพียนค่ะ พวกปลากินพืชกินตะไคร่น้ำอะค่ะ ปลาสอยปลา
เวลาเฮาไปกินนี่เฮายกย่อจังซี่บ่ค่ะยกย่ออ๋อ
อ่ากันกระยกยกเอาหรือเอามองใส่เอามองกลาง
ยกเอา เอาม่องใส่ เอาเอาม่องกลาง
อืมเอามองกลาง
นะคะ
มันกินพืชมันก็สิซ่อนดีมันซ่อนดีดี
อืม
นะนะไปเบิ่งคอกเป็ดค่ะเพราะว่าเลี้ยงเป็ดก็เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกน้ำค่ะเลี้ยงปลาดุก
ปลาใช่ไหม
อยู่ในคอกนี่แหละค่ะ บ่อเป็ดบ่อปลาค่ะเชิญเขาว่าเบิ่งได้เลยค่ะ เชิญค่ะ เป็ดเขาลงไปเล่นน้ำอะค่ะ
อ๋อนะคะ
เขาไปอยู่กันนะเป็นหมู่กันแล้วก็ปลาดุกอ่ะ
เป็ดกับปลานี่เพื่อนเป็นเพื่อนกันนะคะนี่นะคะตัวเมียกับมี่นะคะเป็นคอกเป็ดที่ครบวงจรนะคะที่ที่อยู่ในนี่นะคะทุกอย่างเป็นพืชผักแล้วก็เป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาสิรายได้ต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ
ประมาณรวมแล้วเนาะค่ะเนาะพูดทั้งผักทั้งปลาทั้ง กล้วยเนาะค่ะเนาะทั้งมะฮุงกับประมาณห้าพันนะคะ
อ๋อ
อ่ารวมๆค่ะใช่จ้า
เป็นค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ลดรายจ่ายของเฮาพร้อมทุกอย่างเฮาบ่ซื้อเฮากินอยู่นี่
จ้า ค่ะกินอยู่นี่ค่ะ
ส่วนที่เหลือขายก็เป็นรายได้ของเฮาเนาะนะคะ
ค่ะ
อ่าเหลือจากนั้นจากนั้นเฮาก็ยังแบ่งปัน
แบ่งปันให้หมู่เพื่อนบ้านกิน
นะคะเพื่อนบ้านเฮากินแลกเปลี่ยนกันกินเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็เชิญนะคะทุกท่านนะคะไปชมครัวเรือนต้นแบบอีกครัวเรือนหนึ่งนะคะเป็นครัวเรือนต้นแบบที่น้อมนำนะคะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเฮามาใส่ในครัวเรือนเชิญค่ะ ขณะนี้นะคะก็ได้นำทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะอ่าครัวเรือนต้นแบบซึ่งนำนะคะหลักปรัชญาเศรษฐกิจนะคะพอเพียงมาใส่ในครัวเรือนนะคะอ่าซึ่งนะคะมื้อนี้ก็มากับน้องเอิญค่ะ
ค่ะ คุณพ่อค่ะเชิญแนะนำตัวจักหน่อยหน่อยเด้อค่ะ
ครับกับผมกับนายพิกุล หางนาคนะครับ เป็นผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบของบ้านพอกหมู่ที่หก ตำบลคำไผ่อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร นะครับก็มีการเริ่มต้นนะครับ เป็นครอบครัวต้นแบบ ก็มีการเพาะกบเองนะครับ เพาะลูกอ๊อดเองแล้วก็เลี้ยงเองนะครับ นะครับพี่น้องไป รับส้มนะครับ ในการ เลี้ยงกบดูแลนะครับ ให้อาหารกบ นะครับ
อุ้ยคุณนะ
อยากไปเลย
เบิ่งเยี่ยมชมนะคะกบที่อ่ะมันโตเต็มที่นะคะมันโตเต็มที่พ่อพันธุ์เขามีบ่ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งผุนนะคะ
นี่ครับ ดาวหุ่นให้ ไปเอาฝุ่นน้ำ
มีมีมีแนวให้เกาะพร้อมเนาะค่ะจะเป็นอ่ะไม้นะคะที่ลอยโตได้นะคะอ่ะเป็นไม้ที่ลอยโตได้เพิ่นก็จะขึ้นมากินอาหารมาเล่นมาเกาะอยู่ทั้งไม้นะคะ การเยี่ยมชมนะคะครัวเรือนต้นแบบนะคะของอ่ะผู้นำชุมชนเฮานะคะนำโดยนายพิกุลหางนาคผู้ซอยพยาบาลฝ่ายรักษาความสงบอ่ะได้เบิ่งหลายๆแล้วกลับมาล่าอ่าทุกท่านนะคะอยู่ที่หมองต้นบักฮุงใหญ่นะคะอ่าซึ่งในการอ่ะเยี่ยมชมครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะคะครัวเรือนต้นแบบอ่ะคุณพ่อพิกุลหางนาคเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย